คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยวันนี้เนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเพื่อนเลขเด่นสามนอยเนาะต้อมเจาะให้นอยละแปดชุดนะคะก่อนอื่นที่จะไปรับชมแนวทางเนาะมาดูผลของวันที่สิบหกกันก่อนนะคะ รอบพิเศษค่ะ สี่หกสามแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะรอบปกตินะคะ สาม สี่ แปดแล้วก็ศูนย์ สองนะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าหลุดนะคะสี่ แปดมาอยู่รอบ วี ไอ พี นะคะเพื่อนเสียดายนะคะแล้วมาดู รอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆเก้า ห้า ห้านะคะแล้วก็ศูนย์ สี่ค่ะเพื่อนๆเรานะคะ เข้าตัวรูดนะคะเด่นเลขห้าท่านไหนที่รูดห้านะคะ รูดห้าก็จะเข้าห้า ห้าเนาะแล้วก็ ตัวรองคือเลขสี่นะคะเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เรามาเข้ารอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อนะคะของวันที่สิบสองเดือนมิถุนายนนะคะพิเศษนะคะเพื่อนๆ พิเศษจะเด่นเลขเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด รองเลขสี่นะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะ เลขสี่มีสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ สี่สี่นะคะเพื่อนๆเนาะ เด่นเลขเจ็ดนะคะรูดเจ็ดนะคะ มาดูรอบปกติค่ะเพื่อนๆเด่นเลขห้า รองเลขสามนะคะเด่นห้ารองสามเลขห้ามีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะคะเลขสามมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเก้านะคะ เด่นเลขห้านะคะรูดห้าค่ะ มาดูรอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อน รอบ วี ไอ พี เด่น เป็นเลขหนึ่งนะคะรองเป็นเลขเก้านะคะเด่นหนึ่งรองเก้าเลขหนึ่งมี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งและตัวสุดท้ายเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะเลขเก้านะคะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้านะคะและตัวสุดท้ายเนาะเก้าแปดแปดเก้านะคะ วี ไอ พี เด่นเลขหนึ่งรูดเลขหนึ่งนะคะเพื่อน อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเนาะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย